โรงเรียนเล็กๆ ชายขอบเมืองทางทิศใต้ มีความภูมิใจในครู นักเรียน และชุมชนของเรา โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี วิชิตเนตินัยอุปถัมภ์ ชื่อเดิมโรงเรียนบ้านหนองสมุง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา บนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ มีนายทิมโตโคกสูง เป็นครูใหญ่คนแรก และได้ย้ายออกมาในที่ตั้งปัจจุบันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยนางประไมย วิชิตเนตินัยอุปถัมภ์ ได้บริจาคที่ดินจำนวน หก ไร่ และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี วิชิตเนตินัยอุปถัมภ์ มีผู้บริหารมาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด คน จนถึงปัจจุบัน มีข้าราชการครูจำนวน สิบ คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สี่ คน นักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน
และสำหรับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ เราได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาที่ให้ความไว้วางใจเรา แต่สิ่งสำคัญยิ่งก็คือคุณครู ครูมีความพร้อม ผมเน้นย้ำว่าครูต้องสอนดี และเราก็สำเร็จตามนั้น สิ่งสุดท้ายการศึกษาเรื่อง sandbox คือการคิดนอกกรอบ แต่อยู่ในขอบของการศึกษาที่ยิ่งใหญ่
ในระดับชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เหตุผลที่ใช้นวัตกรรมเรียนรู้ Place-Based Learning การเรียนรู้โดยใช้สถานที่เป็นฐาน ก็เพื่อความสะดวกและความปลอดภัย ถึงแม้ว่าบริบทของชุมชนมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายและน่าสนใจ แต่การเดินทางออกนอกพื้นที่ก็เสี่ยงเกินไปสำหรับเด็กเล็ก อีกทั้งแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนก็ยังมีพื้นที่ที่น่าสนใจ สถานที่สำคัญๆให้เด็กได้เรียนรู้ เพื่อให้เกิดความรักและตระหนักในการดูแลรักษาสถานที่มากมายเช่นกัน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นักเรียนสามารถดูแลตัวเองได้ และพร้อมที่จะออกไปเรียนรู้โลกภายนอก ด้วยบริบทของชุมชนที่มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีปราชญ์ชาวบ้านหลายสาขา จึงได้เลือกนวัตกรรม Community Based Learning การใช้ชุมชนเป็นฐาน ให้นักเรียนได้ศึกษาและเรียนรู้ และในส่วนนวัตกรรม พี บี แอล ของนักเรียนระดับชั้นประถมวัย ซึ่งเด็กในวัยนี้กิจกรรมที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่ไกลตัวเด็ก นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆ สนามเด็กเล่นของโรงเรียนจึงเป็นเป้าหมายสำคัญในหลักสูตร โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประกอบด้วย เรื่องที่หนึ่ง ธรรมชาติแวดล้อมในและนอกสนาม เด็กๆได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณในและนอกสนามมากขึ้น ได้เรียนรู้ลักษณะทั่วๆไปของสิ่งมีชีวิต รับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า เรื่องที่สอง สนามเด็กเล่นสะอาดน่ามองของหนูๆ เด็กๆได้รู้จักวิธีการเล่นอย่างไรให้ตนเองปลอดภัย การดูแลและการแนะนำพี่ๆเพื่อนๆ ในเรื่องของการเล่นและวิธีการเล่นที่ถูกต้อง เรื่องที่สาม สนามเด็กเล่นที่หนูรัก ในหน่วยนี้เด็กได้ปรับปรุงตกแต่งสนามเด็กเล่นของตนเอง ผ่านจินตนาการที่เด็กๆสร้างขึ้น เช่น การปลูกต้นไม้ การสร้างสีสันลงบนอุปกรณ์ที่มี โดยมีคุณครูดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะสถานที่แห่งนี้เด็กๆมักจะมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอยู่เสมอ การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ ที่เน้นประสบการณ์เป็นฐาน เพื่อพัฒนาสมรรถนะของนักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี ได้นำฐานสมรรถนะที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน หรือ ซี บี แอล มาจัดกิจกรรมตามหลักสูตรแซนด์บ็อกซ์ สวนผักได้ใจ ซึ่งในการจัดกิจกรรมได้แบ่งออกเป็น สี่ หน่วยย่อย ได้แก่ หนึ่ง Lady Safety ครูผู้สอนให้ความรู้เรื่องทิศและระยะทาง ในการเลือกเส้นทางเพื่อเดินทางไปเรียนรู้ที่สวนผักได้ใจ สอง มารู้จักผักอะไรเด้ง ในหน่วยนี้นักเรียนจะได้รู้จักชื่อผักเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สาม เกษตรกรน้อยร้อยล้าน นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการปรุงดิน เตรียมการปลูก และได้ลงมือปลูกผักที่นักเรียนชอบ และ สี่ แซ่บเวอร์ นักเรียนจะได้นำผักที่ตัวเองปลูกมาปรุงอาหารตามเมนูที่นักเรียนสนใจ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนเดินทางไปสวนผักได้ใจ โดยการปั่นจักรยาน ซึ่งมีระยะทางห่างจากโรงเรียน หนึ่ง กิโลเมตร ครูต้องเน้นย้ำเรื่องการขับขี่ตามกฎจราจร ไม่หยอกล้อกันขณะเดินทาง โดยมีคณะครูควบคุมดูแลการเดินทางอย่างใกล้ชิด จากผลการจัดหลักสูตร แซนด์บ็อกซ์ นักเรียนได้เรียนรู้จากทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน แต่เป็นในโรงเรียน ในชุมชน และเรียนรู้จากสื่อดิจิทัล เราพบว่าในภาพรวม นักเรียนชอบการเรียนรู้ที่เขาได้มีโอกาสสังเกต สำรวจ วางแผน สร้างงานตามจินตนาการที่สร้างสรรค์ ท้าทาย ทำให้นักเรียนรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า หากทำต่อไปเรื่อยๆ เชื่ออย่างเหลือเกินว่า นักเรียนจะรัก ตระหนัก และเห็นคุณค่าของสังคม ชุมชน เพราะเกิดการเชื่อมโยงในชีวิตจริง ทั้งนี้เกิดจากการที่ครูได้ออกแบบหลักสูตร ด้วยการวางกรอบหลักสูตร ที่ใช้สถานที่และชุมชน เป็นตัวเดินเรื่อง จึงทำให้มีการเชื่อมโยงจากภายนอกห้องเรียน มากขึ้น และเกิดกระบวนการเรียนรู้ในตัวผู้เรียน คุณครูก็สนุกไปกับการทำกิจกรรมด้วย สิ่งที่คุณครูชื่นชอบในการเรียนรู้สอนนักเรียนแบบนี้ คือ การมองนักเรียนว่าได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกที่จะเรียน เรียนรู้อย่างลึกซึ้ง ลงรายละเอียด จากการสังเกต สอบถาม สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต นักเรียนได้สร้างองค์ความรู้ ส่งเสริมความสามารถของนักเรียน ตามความแตกต่างระหว่างบุคคล ได้เรียนรู้สิ่งใกล้ตัว มี inner อย่างแท้จริง หากวิเคราะห์จากผลลัพธ์การเรียนรู้ นักเรียนประถมเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง มองตัวเองทางบวก ทำให้นักเรียนเกิดจิตสำนึก มีความเป็นเจ้าของ สนามเด็กเล่นของฉัน สวนผักของฉัน นี่เป็นโอกาสที่ให้โรงเรียนและชุมชนเกิดเครือข่ายความร่วมมือ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว จะเป็นฐานในการก้าวไปข้างหน้า ในการมีจิตสำนึก ในความเป็นเจ้าของ รัก และทำต่อไป
ครับก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนผมนายพิสิทธิ์เนื่องกระโทกนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองสมงหมู่ที่หกตำบลหนองสลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับการจัดกิจกรรม sandbox นะครับที่ให้เด็กนักเรียนนะครับได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการ ขยายเมล็ดพันธุ์เพาะพันธุ์พืชนะครับเกี่ยวกับเรื่องผักปลอดสารพิษผักอินทรีย์นะครับเด็กๆนะครับก็มีความประทับใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ มาดูแหล่งเรียนรู้นะครับสวนได้ใจของคุณน้องหน่อยนะครับตรงนี้ก็ได้วิชาเกี่ยวกับเรื่องเก็บเกี่ยวความรู้การเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับการเตรียมดินนะครับหรือว่าการดูแลนะครับสำหรับการปลูกผักนะครับไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับจากนั้นคุณครูและทางท่านผอ.ก็เล็งเห็นความสำคัญนะครับสำหรับการจัดกิจกรรม sandbox ให้นักเรียนได้ลงพื้นที่ได้ทำกิจกรรมดังกล่าวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อณชายอดผานะคะ ชื่อเล่นชื่อหน่อยค่ะ เป็นเจ้าของสวนผักบ้านสวนได้ใจนะคะ ก็มีความยินดีนะคะที่โรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคีได้ให้ความสนใจให้เด็กๆมาเรียนรู้ในการปลูกผัก ยินดีที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเด็ก ตั้งแต่การเพาะเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ปลูกผัก การพรวนดินใส่ปุ๋ย แล้วก็การดูแลรักษาต่างๆ พวกนี้แล้วก็จนไปถึงการเก็บเกี่ยว แล้วก็ขายผลผลิตนะคะ สิ่งที่เราถ่ายทอดให้เด็กตรงนี้ เด็กจะสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ ก็อยากให้ ชุมชน จะได้มีเด็กๆที่เป็นต้นกล้าของหมู่บ้านหนองสมงเนี่ยนะคะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี แล้วก็ไปพัฒนาประเทศต่อไป
สำหรับการทำหลักสูตร sandbox ของโรงเรียนอ่างหนองแหนประชาสามัคคี พวกเราได้อะไรขึ้นมาคำตอบคือนักเรียนเรามีส่วนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในส่วนของการรักโรงเรียนรักสถาบัน รักสิ่งของมีการหวงหวงแหนในสิ่งที่เขาทำ และชุมชน ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างๆชุมชนมีบทบาท เป็นการสื่อสารเป็นการเรียน ต่อยอดการเรียนรู้ไปสู่สังคมที่ยั่งยืน